ทุกคนใครเคยกินเมนูนี้บ้าง เป็นของกินเล่นของทางเหนือนะ ก็คือกระบองทอด ใครรู้จักบ้าง เราไม่รู้นะว่าภาคอื่นมีเปล่า แต่ว่าของเราอะภาคเหนือเชียงใหม่อะ เป็นของกินที่เราชอบกินมากตอนเด็กๆนะ เขาก็จะเอาฟักทองเนาะมาสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเอาไปชุบกับแป้งเนาะ แล้วก็มีใส่พริกใส่กระเทียมใส่หอมอะไรเงี้ย แล้วก็ปรุงรสใช่ไหม มันจะดูเหมือนของกินเล่นที่แบบเป็นของคาว แล้วประเด็นคือมันอร่อยมาก แล้วมันเป็นของกินเล่นที่เดี๋ยวนี้คือหากินยากแล้วนะทุกคน นี่คือแม่ทำให้กินนะ ก็จะใส่แป้งโกกิกับแป้งทอดกรอบลงไป กะกะเอานะทุกคน นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่ใส่ไปเท่าไหร่ แล้วนางก็คือถือกล้องเองนะคะ อ่ะ ใส่น้ำเข้าไป แล้วก็คนคนคน เนี่ยเราอะพยายามจะหากินหลายรอบแล้ว แล้วมันหาไม่เจอเนาะ ไม่ถูกใจ อ่ะ นี่แม่ก็เลยทำให้กิน แล้วก็เอาไปทอดแค่นี้เลยทุกคน ใดๆก็คือกลิ่นหอมมาก ของทานเล่นในวัยเด็กของเรานะ ก็คืออร่อย ใครไม่เคยกินลองไปหากินดูนะ ไม่ก็ทำกินเองเลย ง่ายมาก อืม ขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน วันนี้ก็คืออิ่มท้องแตกจ้า